เคย มีความมั่นใจเกี่ยวกับสินค้าธุรกิจเครือข่ายอะค่ะ
อืมอืมอืม
ทีนี้หลุดออกจากตรงนั้นไปคือไม่ได้ทำแล้วแต่ทีนี้พอเรามาเห็นลูกเราป่วย
อืม
คือ เขาอายุแค่19 ปีแล้วเขาเป็นซีสต์แล้วทีเนี้ยหมอเขาบอกว่ามดลูกอะมดลูกของเด็กอะพังเยอะ
อืม อืม
คือเขาจะตัดมดลูกของลูกสาวอะค่ะทีนี้ก็เลยลูกสาวก็ร้องไห้บอกว่าแม่หนูไม่อยากตัดนะเขาก็ร้องไห้ไอ้เราก็ร้องไห้กับลูกแบบว่า
อืมอืม
เขาอยากมีครอบครัวอยากมีลูกเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่โอเคนะอะไรก็เลยบอกหมอว่า หมอคือให้คือผ่าตัดคือตัดแต่ซีสไปแต่ว่าจะไม่ให้ตัดมดลูกนะก็คือเดี๋ยวจะไปหาอาหารเสริมให้ลูกทานอะไรเงี้ย
อืม อืม
วันนั้นก็โทรหาพี่โย
ครับ
บอกพี่มีอะไรที่กินแล้วซีสหายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้พี่โยแกก็บอกว่ามีงาดำกับเม็ดผัก
อืม
ทีนี้ก็เลย หลังจากนั้นหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เลยมาที่เนี่ยเราก็ซื้องาดำกับเม็ดผักมาให้ลูกทาน
อืม
ทีเนี้ยมันมีอีกข้างหนึ่งที่หมอเขาบอกว่าจะตัดมันมี ผ่าต้องผ่าตัดอะคือมันมีซีสต์อีกข้างหนึ่งที่ ประมาณ7-8 เซน
คือหมายความว่าที่เขาจะต้องตัดทิ้งเพราะว่าขนาดของซีสต์มันใหญ่เกินไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยพอ
เออเออ
ทีนี้หมอเขาก็เลยแบบว่าลองไปทานยาดูก่อนนะอะไรเผื่อจะดีขึ้นก็เลยกลับมาทาน
ครับ ครับ
ก็เลยทานงาดำกับเม็ดผักทีนี้หมอเขาก็นัดไปตรวจ
อืม อืม
พอไปตรวจหมอบอกว่าหูแบบแห้งสนิทเลยคือไม่มีซีสต์อีกเลย
อืม
ค่ะ ตั้งแต่นั้นก็เลยแบบว่าประทับใจสินค้าที่บริษัทไลออนมอลล์มากเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนผมถามนิดหนึ่งพวกนี้ต้องรู้รายละเอียดนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
คือกินเม็ดผักกับกินเนี่ย ซีสต์ขนาด7 เซนไม่ได้เล็กๆนะ
ค่ะ
ธรรมดาจะต้องตัดมดลูกทิ้ง
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะไม่งั้นอ่ะมันผ่าตัดไม่ได้แต่โชคดีที่หมอให้โอกาสกลับมากินยากลับมากินอะไรก็ได้ที่จะเป็นความหวังของตัวเองอะไรประมาณนี้แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าอายุ40มีลูกแล้วผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องตัดทิ้งแหละแต่นี่มันอายุ19
ใช่ค่ะ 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 ใช่แต่นี้เด็กอายุ19เองก็เลยแบบว่าไม่คือไม่ถ้าตัดแล้วเอาคืนมาไม่ได้ไงก็เลยตัดสินใจบอกไม่ตัดดีกว่าเพราะว่า
อืม ใช่ ครับ
เคยทานอาหารเสริมแล้วเคยเป็น เคยตอนนั้นเคยเป็นภูมิแพ้แล้วหายสนิทเลยไง
อืม
ก็เลยเชื่อมั่นอาหารเสริมธุรกิจเครือข่ายแบบดีที่สุดก็เลยมั่นใจก็เลยบอกหมอว่าจะมากลับมาทานอาหารเสริม
อืม แล้วกินผักเม็ดกับงาดำแต่ละวันเนี่ยกินยังไงบ้างครับ
กินเช้าสองเที่ยงสองเย็นสองสามเวลา
ก็คือผักเม็ดก็เหมือนกันเลยแหละ
ใช่อย่างละสองอย่างละสอง
อย่างละสองอย่างละสองนะครับกินระยะเวลากี่เดือนครับถึงจะเห็นผลขนาดนี้
ใช่ค่ะ เดือนเดียว
เดือนเดียว
แค่เดือนเดียวคือรู้เรื่องเลยค่ะเพราะหมอเขาจะนัด ช่วงที่กลับมาหมอเขาจะนัดแค่เดือนเดือนกว่าๆแล้วเขาก็ไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ลูกเขาก็โทรหาแม่แม่หมอบอกว่าหนูหายจากซีสต์แล้วนะคือซีสต์แห้งหมดแล้วคือไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจสินค้าที่นี่มากเลยค่ะตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มแนะนำเพื่อนแบบ
อืม
ให้ มาซื้ออาหารเสริมที่เนี่ยทานนะคะประทับ
อืม